สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เปลี่ยนสัญชาติก่อนเซ็นสัญญา ไมคอน คาร์โดโซได้โพสต์เปิดใจหมดเปลือกจากอะคาเดมี่ไทยสู่บาเยิร์นมิวนิก ยินดีด้วยนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับไมคอน ดักลาส คาร์โดโซจากอะคาเดมี่ไทยสู่ทีมบาเยิร์นมิวนิก เส้นทางดาวรุ่งลูกครึ่งบราซิลไทย กับโอกาสครั้งใหญ่ในเยอรมัน ไมคอน ดักลาส คาร์โดโซมิดฟิลด์วัย สิบหก ปีลูกชายของดักลาส คาร์โดโซ อดีตกองหน้าชาวบราซิลที่เคยสร้างชื่อในไทยลีกได้รับโอกาสสำคัญในชีวิตโดยการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพของบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับเปลี่ยนไปใช้สัญชาติโปรตุเกสนะครับในการเซ็นสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ โดยไมคอนเคยฝึกฝีเท้าใน เอส ที บี Academy ที่ประเทศไทยก่อนจะได้รับความสนใจจากแมวมองของสื่อใต้และได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกในเวลาต่อมาโดยก่อนหน้านี้เขาเล่นให้กับทีม เอฟ ซี บาเยิร์นสควอดหรือทีมเยาวชนของสโมสร ล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจมอบสัญญาอาชีพให้กับไมเคิล โดยสัญญาจะมีผลจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และหลังจากนั้นเขาจะได้เล่นในทีมชุด ยู สิบเจ็ด ปีของบาเยิร์นมิวนิก หลังจากได้รับสัญญาอย่างเป็นทางการไมเคิลได้โพสต์ข้อความรู้สึกเปิดใจหมดเปลือกขอขอบคุณอะคาเดมี่ที่ประเทศไทยที่มีส่วนช่วยให้เขาได้มาถึงจุดนี้อันดับแรกเลย ผมขออยากจะขอบพระคุณ พระเจ้าสำหรับทุกอย่างที่พระองค์ได้ทำให้ชีวิตของผมรวมถึงที่นี่ที่ทำให้ผมได้เซ็นสัญญาอาชีพกับบาเยิร์นผมรู้สึกซาบซึ้งและภูมิใจที่ได้เป็นนักเตะของ เอฟ ซี บาเยิร์นผมอยากขอบคุณครอบครัวของผมที่คอยสนับสนุนดูแลและสั่งสอนผมในแนวทางที่ถูกต้องหากไม่มีพวกเขาผมคงไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้ ผมอยากจะขอขอบคุณ เอส ที บี Academy สำหรับทุกอย่างรวมถึงคนไทยทุกคนที่เคยช่วยดูแลผมผมตั้งตารอที่ได้โชว์ฟอร์มให้กับสโมสรใหญ่แห่งนี้ได้จดจำและใจจดใจจ่อ จากอะคาเดมี่ไทยสู่เวทีฟุตบอลระดับโลก นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของนักเตะเยาวชนที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับวงการฟุตบอลไทยนะครับ ส่วนเรื่องที่จะมาติดทีมชาติไทยนั้นคงเป็นไปได้ยากแล้วเพราะน้องโอนสัญชาติไปเป็นโปรตุเกสก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปติดทีมชาติโปรตุเกสในอนาคต ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนะครับ คิวเดือดดวลสามยักษ์เอเชียปิดท้ายเจอทีมชาติญี่ปุ่น ช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีนะครับเตรียมเดินทางบินไปเก็บตัว Air Springs Academy ก่อนเปิดฉากศึกชิงแชมป์เอเชีย ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเตรียมออกเดินทางไป Springs Academy ที่ประเทศกาตาร์เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อม ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ โดยเปิดเผยว่าทีมชาติไทยได้วางโปรแกรมอุ่นเครื่องไว้สองเกมเพื่อเตรียมความพร้อมและจำลองสถานการณ์แข่งขันจริงพบกับทีมชาติคีร์กิสถานซึ่งมีสไตล์การเล่นคล้ายกับอุซเบกิสถาน แล้วก็อีกนัดหนึ่งพบกับทีมชาติกาตาร์ซึ่งเป็นทีมจากตะวันออกกลางเล่นเหมือนกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย โดยหลังโปรแกรมการอุ่นเครื่องที่กาตาร์เสร็จทีมชาติไทยจะเดินทางเข้าสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปโดยวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้มีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งจะเป็นการจำลองเกมการแข่งขันทีมชาติจีนเพื่อทดสอบความพร้อมเป็นครั้งสุดท้าย โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชียของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีมีดังนี้วันที่ สาม เมษายนพบกับอุซเบกิสถานวันที่ หก เมษายนพบกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพและวันที่ สิบ เมษายนพบกับจีน แฟนบอลชาวไทยเตรียมส่งแรงใจเชียร์ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ในศึกชิงแชมป์เอเชียลุ้นตัวไปบอลโลกซึ่งจะเอา แปด ทีมตัวแทนทวีปเอเชียนะครับ แฟนไทยมีสิทธิ์ได้เห็นสองเงื่อนไขบุรีรัมย์ดวลคริสเตียโนโรนัลโด บุรีรัมย์มีลุ้นด่วนคริสเตียโนโรนัลโด แฟนบอลไทยเตรียมลุ้นนะครับความฝันที่จะได้เห็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะกับคริสเตียโนโรนัลโดอาจเป็นจริงในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หากทั้งสองทีมฝ่าด่านในรอบ แปด ทีมสุดท้ายไปได้ เงื่อนไขแรกบุรีรัมย์อัลนาเซอร์จะต้องผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศเงื่อนไขที่สองลุ้นจับฉลากประกบคู่ระหว่างสองโซนโซนตะวันออกกับโซนตะวันตกตามกฎการแข่งขัน เอ ซี แอล นะครับจะมีการแบ่งสายออกไปเป็นสองโซนได้แก่โซนตะวันออกและโซนตะวันตกซึ่งทีมจากแต่ละโซนนะครับจะไม่ได้พบกันจนกว่าจะถึงรอบรองชนะเลิศ ถ้าหากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากโซนตะวันออกสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปได้จะต้องรอลุ้นการจับสลากมาประกบคู่ที่จะนำสองโซนมาพบกัน ด้านอัลนาเซอร์สโมสรใหญ่จากซาอุดิอาระเบียที่มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมก็ต้องทำผลงานให้ดีในโซนตะวันตกเช่นกันหากทั้งคู่สามารถผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปได้โอกาสที่จะได้ดวลกันก็มีความเป็นไปได้สูงแฟนบอลชาวไทยลุ้นเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์เข้าถึงรอบตัดเชือกและได้เผชิญหน้ากับหนึ่งในนักเตะที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือไม่ สามพัน ก็ยังดี ทีมลีกสามขอมาดามแป้งตั้งกองทุนเยียวยาสโมสรโดนพิษผู้ตัดสินมาดามช่วยหน่อยครบหนึ่งปีทำงานนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาดามแป้งเปิดรับคอมเมนต์ผจก.ทีมไทยลีกสามขอร้องช่วยตั้งกองทุนไทยลีกสามโดย โดนพิษผู้ตัดสิน จ่ายเงินเยียวยาสัก สามถึงห้าพัน ก็ยังดีหลังจากที่ผ่านมาเป่าผิด ประท้วงไปสโมสรก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับนั่งเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการครบหนึ่งปีแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเป็นวันที่การกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองการเลือกตั้ง เฟซบุ๊ก มาดามแป้งได้โพสต์ข้อความว่า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบหนึ่งปีมาดามแป้งนั่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยพร้อมรับฟังทุกคำติชมผู้ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับการทำงานรวมทั้งเป็นกำลังใจให้พัฒนาฟุตบอลไทยซึ่งเพจมาดามแป้งก็ขอขอบคุณพร้อมยืนยันว่าเป็นทุกวันที่ทุ่มแรงทุ่มใจไปหมดเพื่อให้วงการฟุตบอลไทยดีขึ้นรวมทั้งมีผู้มาบอกว่าจะไปเชียร์ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในเดือนเมษายนซึ่งเพจมาดามแป้งก็มาขอบคุณและบอกว่าจะบินไปเชียร์ด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันครับมีผู้ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก อรรถพลสุริยจันทร์มาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจขอให้ตั้งทุนเยียวยาทีมไทยลีกสามที่ได้รับผลกระทบจากการตัดสินของผู้ตัดสินโดยทิ้งข้อความไว้ว่าสวัสดีครับมาดามแป้ง ขอเสนอให้มีการจัดตั้งกองทุนเยียวยาทีมในไทยลีกสามครับในกรณีที่ได้รับผลกระทบจากการตัดสินผิดพลาดจากผู้ตัดสินณปัจจุบันถ้าทีมหรือนักเตะทำผิดระเบียบไม่ปฏิบัติตามกฎหรือระเบียบที่ทางบริษัทไทยลีกหรือสมาคมตั้งเอาไว้ก็จะมีบทลงโทษ ในเคสนั้นๆปรับเงินลงโทษห้ามลงมาปฏิบัติหน้าที่หรืออื่นๆกับการในกรณีที่ผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดทางสโมสรทำได้แค่ยื่นหนังสือประท้วงพร้อมวางเงินประกันการประท้วงเคสละ สามพัน บาทแต่ถ้าประท้วงเป็นผลผู้ตัดสินจะโดนลงโทษห้ามตัดสินและเวลาขึ้นอยู่กับความผิดพลาดมากน้อยเพียงใดพร้อมกับได้รับเงินประกันเขื่อนแต่อยากให้ทางบริษัทไทยลีกพิจารณาในอนาคตจะตั้งกองทุนเยียวยาให้กับสโมสรที่ได้รับผลกระทบกับการตัดสินที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินเช่นในกรณีที่มีการเรียกร้องการทำหน้าที่ที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินเมื่อคณะกรรมการพิจารณาของสมาคมพิจารณาว่าเป็นไปตามคำร้องเรียนของสโมสร นอกจากจะมีบทลงโทษพักการทำหน้าที่แล้วทำให้สมาคมเยียวยาเงินจำนวนหนึ่งอาจไม่เยอะมากเช่น สามถึงห้าพัน บาทเพื่อเยียวยาแก่สโมสรต่อไปสำหรับเงินของกองทุนก็เอามาจากค่าปรับต่างๆที่ปรับทีมในสโมสรแหละครับจากทีมหนึ่งในไทยลีกสามครับสำหรับชื่อของอรรถพลสุริยจันทร์มีชื่อเป็นผู้จัดการทีมแปดริ้วซิตี้นะครับทีมในไทยลีกสามโซนตะวันออกนะฮะ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ